วันที่ 4 มกราคม 2569 ราคาทองคำทั่วโลกและในประเทศไทยยังคงอยู่ในระดับสูงมาก หลังจากปี 2568 ที่ราคาพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง เพิ่มขึ้นประมาณ 64-66%ในตลาดโลก ซึ่งเป็นผลตอบแทนสูงสุดในรอบหลายทศวรรษ ราคาทองคำปัจจุบัน ข้อมูลล่าสุดณต้นเดือนมกราคม 2569 ตลาดโลก Spot Gold อยู่ที่ประมาณ 4,330 ถึง 4,350 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ มีการเคลื่อนไหวผันผวนเล็กน้อยหลังสิ้นปี 2568 โดยเคยแตะจุดสูงสุดตลอดกาลที่ราว 4,550 ดอลลาร์ในช่วงปลายปีก่อน ประเทศไทย ตามสมาคมค้าทองคำ ข้อมูลวันที่ 3 มกราคม 2569 ครั้งที่ 1 ทองคำแท่ง 96.5%ขายออก 64,950 บาท รับซื้อคืน 64,850 บาท ทองรูปพรรณ 96.5%ขายออก 65,750 บาท ราคาไทยปรับตามราคาโลกและค่าเงินบาท โดยในช่วงต้นปีมีการปรับลงเล็กน้อย หลังจากกำไรสะสมสูงมากในปีก่อน ราคาทองคำในช่วงต้นปี 2569 ยังคงได้รับแรงหนุนจากปัจจัยเดิม เช่น ความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ การลดดอกเบี้ยของเฟดที่คาดว่าจะมีต่อเนื่อง และการซื้อสะสมจากธนาคารกลางทั่วโลก อย่างไรก็ตามมีการเทขายทำกำไรระยะสั้น หลังจากขึ้นแรงติดต่อกันยาวนาน ความเป็นไปได้ในวันถัดไป ระยะสั้น 1-2 สัปดาห์ข้างหน้า ราคาทองคำมีแนวโน้ม sideway ถึง sideway up ในช่วงต้นเดือนมกราคม 2569 แนวรับสำคัญประมาณ 4,250 ถึง 4,300 ดอลลาร์ หากหลุดอาจย่อลงต่อ แนวต้าน 4,380 ถึง 4,400 ดอลลาร์ หากทะลุได้อาจกลับมาทดสอบจุดสูงสุดเดิม ปัจจัยที่ต้องติดตาม ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐ เช่นตัวเลขจ้างงาน อัตราเงินเฟ้อ ท่าทีของเฟดต่อการลดดอกเบี้ยในปี 2569 ความผันผวนของค่าเงินดอลลาร์ หากอ่อนค่าจะหนุนทองคำ โดยรวมคาดว่าราคาจะยังไม่ร่วงหนัก เพราะแรงซื้อจากนักลงทุนสถาบัน และธนาคารกลางยังแข็งแกร่ง แนวโน้มในอนาคต รายไตรมาส ปี 2569 นักวิเคราะห์จากสถาบันชั้นนำส่วนใหญ่ยังมองทิศทางขาขึ้นหรือ bullish สำหรับทั้งปี 2569 แต่จะไม่รุนแรงเท่าปี 2568 คาดปรับขึ้นช้ากว่า และอาจมีการพักฐานบ้าง คาดการณ์ราคาเฉลี่ยตลาดโลก USD ต่อออนซ์จากแหล่งข้อมูลหลัก Q1 ถึง Q2 2565 ราว 4,400 ถึง 4,700 ดอลลาร์ ยังปรับขึ้นต่อเนื่องจากโมเมนตัมปีก่อน Q3 ถึง Q4 2565 ราว 4,800 ถึง 5,055 ดอลลาร์ หลายแห่งคาดแตะ 5,000 ดอลลาร์ในช่วงปลายปี สถาบันเด่นที่คาดการณ์ JP Morgan เฉลี่ย Q4 ราว 5,055 ดอลลาร์ หนุนโดยการซื้อของธนาคารกลางและนักลงทุน Goldman Sachs ราว 4,900 ดอลลาร์ สิ้นปี UBS หรือ GCap Gold ราว 4,750 ถึง 5,000 ดอลลาร์ มีโอกาสทะลุ 5,000 ดอลลาร์ หากปัจจัยหนุนแรง ราคาไทยคาดการณ์ บาทต่อบาททองคำ ช่วงครึ่งปีแรก 68,000 ถึง 72,000 บาท ช่วงปลายปี 72,000 บาท ถึง 76,000 บาท หรือสูงกว่านี้หากบาทอ่อนค่า ปัจจัยหลักที่หนุนราคาทองคำทั้งปี การซื้อ